กนกวรรณอัดเต็ม อัดเต็มคาราเบล อัดเต็มคาราเบล เอ้า เรียบร้อย กนกวรรณ รถหล่อครับ รถหล่อ โอ้ เสี่ยฟอร์ด เอา เสี่ยฟอร์ดทำอะไรเนี่ย โอ้ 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 ไม่เป็นไร เรียบร้อยเลย โอ้ อะไรเอ่ย โอ้ รถไถจม โอ้ โอ้ รถไถจม โอ้ โอ้ยเอ้ย โอ้ แข่งกัน แข่งกัน โอ้ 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 เบา เบา โอ้ โอ้โห เรียบลงเลย โอ้โห โอ้โห เออ ไป ไป ยก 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 โอ้ แรงจริง โอ้ เรียบร้อย เรียบร้อย โอ้ ไปเล่นแมลง มดแดงเต็มเลย โอ้ ใจเย็นครับ ใจเย็น โอ้ มดแดง ใส่เกียร์ยาวๆ ไป โอ้ย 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 มดแดงอยู่ไหน มดแดง มดแดงเต็มเลย มดแดงเสียเซลล์ โอ้ เบา เบา ไม่ไหว ไม่ได้ โอ้ โอ้ย โอ้ มองเฮ้ย พุ่งมาอย่างแรงเลย โอ้โห โอ้ ดูคันนู้น โอ้ มดแดงก็เยอะครับนี่ ติดเรียบร้อยครับ คันนู้น โอ้ อย่าลงอย่าลง เดี๋ยว สัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์หน่อย สัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์หน่อย เป็นไงอ่ะทำไมอย่าลงอ่ะ
ผมบอกแล้วอย่าลง
อย่าลง ถอยได้ไหม
เดินหน้าก็ไม่ไปถอยก็ไม่ไปแล้ว
โอ้ ติดลมเรียบร้อยไปไม่ได้แล้วครับ เอาเรื่องหมดไปเลย โอ้โห จะขึ้นได้ไหม โอ้โห โอ้ เรียบร้อย อย่าลงอย่าลง เบาเบาเบาออกออก อย่าลงบอกว่าอะไรอย่าลงอย่าลง
เรียบร้อยมิด
ถอยอย่างเดียวต้องถอย
เดี๋ยวเล่นอะไรอีกแล้ว
เออ รอฝั่งนี้จมเลยครับ รอฝั่งนี้จม โอ้ดูยกขึ้นไปเลยโอ้ สุดจัด สุดจัดจริงโอ้โห
มีใครครับ เดี๋ยวลั่นทุ่งเอง ยังไม่ขึ้นเลยครับ
โอ้โห ขึ้นไปแล้ว เอาเลยจัดเลย ดูตัวนี้จมมาก
เอาเรื่องครับ
เอาเรื่องครับนี่ โอ้ มาฝั่งนี้
นี่มุมสวย แต่ลำบาก มดแดงเยอะชิบหายเลย
มดแดงเยอะ นี่ครับ ทีมงานคุณยายนั่งดูครับ นี่ ปั๊มอะไร ปั๊มอะไรอยู่ข้างล่าง ข้างล่าง
ไหน
ปั๊มอะไร
ไหน เครื่องเสียงมั้ง
จารย์แซม จารย์แซมโดนมดแดงเล่นแล้วครับ โดนมดแดงเล่นแล้วครับ โอ้ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ